ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ ASUS ROG Phone เจ็ด นะครับ ก็จากที่ได้แนะนำในส่วนของ ROG Phone หก ไปนะครับ ก็ Phone เจ็ด ก็สเปคใกล้เคียงกันเลยนะครับ ครับมาฟังสเปคกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง เลยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน สิบสาม ล้าน และ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแรมนะครับให้มาอยู่ที่ สิบหก จิกนะครับ รอมให้มาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ก็คือเหมือนรุ่นโปรตัวเก่าเลยนะฮะ ในส่วนของการระบายความร้อนตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบ Game Cool เจ็ด นะฮะ ตัวเก่ากับ Game Cool หก นะครับ ก็คือระบายได้ดีกว่าตัวเก่านะฮะ เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มา หกพัน มิลลิแอมป์นะ ชาร์จไว้อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ พัฒนามาจากรุ่น หก นะ แล้วก็เล่นเกมได้มันๆเลยนะครับ ก็ต้องลองไปดูนะครับ ใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้นะฮะ แต่ใครที่ยังไม่ใช้ต้องไปลองเล่นดูนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า